อันนี้เขาเอิ้นหยัง ข้าวโลง บ้านนี้มันมีเครื่องใส่อยู่บ่
ใส่น้ำตาลใส่อันอันนี้เป็นข้าวละล่าเป็นเป็นข้าว
เออเอาน้ำตาลลาดอ๋ออ่ะลองเบิ่ง ขายยังไง ถุงหาถุงห้าพันเออเอาลองเบิ่งลอง สวัสดีครับพ่อพี่น้องเจอกับ พ่อใหญ่เด๋อได้เลยเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้มาอยู่หนองเขียว สปป.ลาวครับ เมืองหนองเขียวครับอยู่ อ่าเขตหลวงพระบางครับ ครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งตลาดเช้ากันครับ ได้ครับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน บรรยากาศดีๆครับยามเช้า บรรยากาศยามเช้าครับเป็นตลาดชุมชนน้อยๆครับ ของเมืองหนองเขียวครับ พายางพายางเบิ่งบรรยากาศครับ การขายกับแบกกับดินคือบ้านเฮาสมัยก่อนนี่แหละครับ พริก พริกเขียวงามๆครับ สบายดี <laughs> เขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นกล้วยหยัง
กล้วยน้ำ
ฮะ
กล้วยน้ำ
กล้วยน้ำ กล้วยน้ำ <laughs> เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
เฮ็ดทาน
ฮะ
เฮ็ดหยังป่ะเฮ็ด
เฮ็ดหยังยาย ฮะ
เฮ็ดทานเฮ็ดเซ
อ๋ออันนี้เฮ็ดทานอันนี้ล่ะ
เฮ็ดเซ
เฮ็ดแดง ทางนี้เฮ็ดหลายเนาะ
แบบอัน <coughs> อันนี้โลสองเส้น
กองเท่าใดบัดจังเฮ็ด
อันนี้ก็ห้าพัน
ห้าพัน ไปเก็บเอง
แม่นล่ะ
แต่เก็บมาก่อนโควิดจะอยู่ในเมือง ตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่ข้างนอก เอาเมื่อละสิ ขายบ่บ่จ่อย <laughs> บางนัด บางนัดอยู่สวนเองบ่
แม่น
เออ <laughs> เอาเอาสบายดี ปรากฏครับปรากฏ <laughs> ละปลานี่ล่ะ อ๋อเป็นโลโลเจ็ดสิบพันอ๋อ มามาแต่ไทย มาเที่ยว แล้วมายางตลาดตะกี้มันอยู่ทางในแม่นบ่
แม่นเหรอ
เคยมาตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่น เออ
หักประมาณนี้กันเนาะ
บ้านนี่หลังโควิดเพิ่งมา เออเปลี่ยนไปหลายเติบอยู่เนาะทั้งบ้านเมืองเฮา <laughs> ขายอย่างไรไก่ ตัวละ แปดสิบพัน ไก่บ้านแท้ครับ บ่คือบ้านเฮาได้บ้านเฮาบ่มีไก่บ้านแล้ว เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับตลาดเฮ็ดใหม่ตะกี้อยู่ทางใน มาแต่ก่อนโควิดเพิ่นอยู่ทางในเป็นตลาดอันนี้อันนี้มาสายครับมาสายแม่ค้าเพิ่นเมื่อหมดละ ตื่นสายแม่ค้าเมื่อหมดละครับ คือบ้านเฮานี่แหละครับโอ้ว่าแต่มางวดนี้บ่ บ่เจอแม่ค้าชาวเขา บ่เจอแม่ค้าพื้นบ้านเลยครับมาสายครับมาสาย อย่าพาไปเบิ่งของกินครับ ซุปนอ เป็นนอสดหรือหรือหรือนอไม่สม
นอสดแต่
นอสดเนี่ย หนังคุ้ย
นั่งคอยใส่
หนังคุ้ย
สาขาบอล บ่แม่นออมขี้เหล็ก
สิบพันเทือน
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปกิน <laughs> เครื่องเป็นผัก เป็นผลไม้ ส่วนมากก็มาจาก จีนมาจากไทยเฮาล่ะครับนี่ก็มาจากไทยครับ อันนี้ก็มาจากไทยเฮา นี่ครับพวกนี้ก็มาจากไทยเฮาหมดครับ สบายดี อันนี้เขาเอิ้นหยังครับดิ
เขาปาดอะไรเขาปาดน้ำมันน้ำอ้อย
เขาปาดบ่
เขาปาดน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
แม่
มันจะออกหวานๆกันบ่
แม่นแหละ
เออเอาขายอย่างไหน
ต้นละพันกีบ
เอา
สองต้นเนาะ
สองตอน เราก็ไปซิมเบิ่ง ตลาดนี่ ง่ายออกมานี่โดนแล้ววะ
ย้ายมาเดือน
เคย เคยมาตั้งแต่ก่อน โควิดที่อยู่ทางในพุ่น
ทางทางแรกเนาะมาตลาดนี่เนาะ
นี่แม่นบ่ มาสวยแม่ค้าเมื่อเมื่อละแม่นบ่ ว่าจะหาปลาตองโกเพิ่นขายอยู่ไหมบ่มี
แม่นเราจะมาช่วย เอาจนให้เครื่องที่หมดละ
<laughs> นี่เด้เนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
<laughs> อ่าขอบใจขอบใจ
มีน้ำมัน
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
ข้าว ข้าวเจ้า
ข้าวโลง บ้านนี้มันมีเครื่องใส่อยู่บ่
ใส่น้ำตาลใส่อันอันนี้เป็นข้าวละล่าเป็นเป็นข้าวข้าวเจ้า
เออเอาน้ำตาลลาดอ๋อ
ใส่กะทิใส่เอาบ่
กะทิน้ำตาล
อ่ะลองเบิ่ง ขายยังไง ถุงหาถุงห้าพันเออเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ข้าวโลง
ข้าวโล
ข้าวโลงเฮ็ดมาจากข้าวเจ้า
ไม่แหละข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวปุ้น
เอาข้าวเจ้าข้าวปุ้น
เจ้า
อ๋อข้าวโลงข้าวโลง เออ
ตัวนี้ละสองอันนี้คือกัน
เออเอออันนี้ลอกซองอันนี้ ข้าวโพดบ่ อันนี้ลอกซองอันนี้ข้าวโพดอันนี้ข้าวโลง
อันนี้แตงไทย
เท่าไรก็
ห้าพันกีบ
กัน
ตาแม่นผู้ใดมามั่งอันออกเตาไฟนี่สามารถ
ห้าพันกีบ อันนี้ สี่พันแม่นบ่
กับปลาซุกห้ามเข้าสะอันนั้นลมสั้นลูกชายคนบ่แป้งเลยมัน
คือจะเห็นพันหนึ่งอยู่บางหัน นี่แม่นบ่
บางทีอวยหมดรถก็ล่มเหมือน
เอาไฟบังเตาไฟฮะนั่นแน่เตาไฟ
เอิญอวยติ๊บมาซอย
กะจิแท้ห้าสิบโลอ่ะ
มันบ่แพ้
บักแตงนี่ใส่กับหลอดซองแม่นบ่
แมนแมนนะ
เอาอันริมมาซอย
อ๋อ เอาเอาเอานี่นำ
แล้วก็เสร็จแหละ
เออ
เอาเอาแตงไทยกับลูกละซอง
แม่นผู้ใดแม่เตาไฟอันออกเตาไฟแม่ลมปลาซุกมาเอาเข้ากระดางตายลากไปละเนาะบ่บ่ร้อนละเนาะตัวละสินี่
เออเอาใส่กับหลอดซอง
ห้าสิบโลได้เจ้าเป็นนายกแม่บ่ซีเน่ง
อุดหนุนแม่ค้าพี่น้อง <laughs> มาหาของกินมาสายโผดมาสวยโผด
นี่จะแม่ไหมค่ะตะวัน
เท่าไหร่ล่ะ
ห้าพัน
คือนี่เด้เรากินแกงหนอ
เก้าสิบ
มันบอกกินไปต้มไข่เมื่อมันกินเนาะ ที่เดินนะบ้านอันนี้
ห้าพัน
ห้วยทำมือนี่ได้
กินอันนี้ อันนี้ช่วงเธอด่ะ
อ่ะ อัน ไม่ไร
ทุ่งห้าพัน
เออเมื่อกี้ใจหาพันละ
แม่เอาเงินใจเปียงเลย
ตอนแรกใจแล้ว <laughs> เห็นอีกเลยเอาอีก ได้ได้เขาได้ข้าวโลงกับหลอดซองบักแตง บักแตงเขาเอิ้นบักแตงไทยบ่ หรือบักแตงหยังบัก
แตงลาย
บักแตงลาดแม่นบ่โอ
แตงลาย้
ท่านท่านอยู่เมืองไทยเขาเอิ้นบักแตงไทยนี่หอมดีเขาเอิ้นแตงไทยเหรอ
น่ะ
อืม อืม
แตงลาย
แตงแตงล้านบ่
แตงลาย
แตงแตง
แตงลาย
แตงไล่ไล่เฮานี่อ๋อแตงไล่เออบักแตงไล่เออ โอ้ขายดีพี่น้อง อ่า ร้านสาวหน่อยนี่ขายดีเออ
เก้าสิบเงินไปเนี่ย
ไปไประบาดนี่ได้ของกินล่ะ <laughs> ตลาดสวยมาตลาดสวยไม่ค่าเก็บล่ะ <laughs>
ซื้อยังซอยเด้อดู
เขาเอิ้นหยังนี่
แม่นอนาอัวโน
อัวหนู อูอูหนูบ่ใส่นอ เออ
สินหมูแล้วเอานอใส่
หนูหรืองูก็ งู
หมู
หมู <laughs> โอ้ดี
เอา สินหมูใส่นี่นอแล้วเอาสินหมูใส่
โอ้ดีโอ้ดี
ต้องซอย
มาสวยไม่ค่าเมื่อหมดล่ะ
ป่าเอิบเนาะ
ปิ้งปลา แอปปลา ใบตองกล้วยก็มีครับใบตองกล้วย ข้าวโพดแก นะครับมาสายแม่ค้าเมื่อแล้ว มาสายมาสวยมาสวยแม่ค้าเมื่อหมดล่ะ เมื่อแล้ว
เมื่อเร็ว
เมื่อแล้ว
โดยเมื่อเร็วนี่
ขายขาดบ่ล่ะ มาขายหรือมาซื้อ
มาขาย
<laughs> มาขาย มาแต่ไก่บ่
บ่อยู่นี่แหละ
เอออยู่นี่แหละเออ
อยู่นอกเที่ยวนี่แหละ
เออน้องเขียว โมโห
หือ
เคยมาตั้งแต่มันอยู่ทางในพุ่น
ลูกก็ลูกก็เคยมาว่ะ
มาที่มามาเที่ยวที่สามอยู่มามาเมืองหนองเขียวมันจะเคยมาเที่ยวตั้งแต่โพ้นตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่นตั้งแต่ตลาดอยู่ทางในพุ่นเออ
ตลาด ตลาดอยู่ในตลาดเก่าพุ่น
เออยังมีบ่บ่มีเนาะ
บ่บ่มีแล้ว
เออ
เขาเจ้าเลิกมาพี่หมดแล้ว
ขี่รถไปตั้งพุ่นล่ะไปถามเขาเจ้าว่าบ่มีแล้วเขาเจ้าไปทางนอกว่าซั่น
นะ ไปทางนอกหมดแล้ว อ่า
<laughs> อ่าสบายดี
ขอบใจลูกเด้อสบายดีเด้
ขอบใจขอบใจ
อเอาโชคดี
ปลอดภัยเด้อไปบ้านเด้อลูก
ฮะ
ปลอดภัยเด้อไปบ้านเจ้าเด้อ
อ่าขอบใจขอบใจ
อ้าวเดินทางเดินทางปลอดภัยโชคดีหลายๆบ้านหน้าพัฒนา
สิ อ่าครับผมครับครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ขอกินนิดๆหน่อยๆ ไปเมื่อเฮาบาด